เมื่อไม่นานมานี้ ASUS ผู้ผลิต พี ซี ระดับโลก ประกาศย้ายฐานการผลิตจากจีนมายังไทย เหตุผลชัดเจน เพื่อลดความเสี่ยงจากสงครามการค้าและภาษี กระจาย supply chain ออกจากจีน และใช้ไทยเป็นศูนย์กลางการส่งออกใหม่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นี่คือสัญญาณใหญ่ว่า บริษัทข้ามชาติเริ่มมองไทยเป็นตัวเลือกที่ปลอดภัยและคุ้มค่า ไทยกลายเป็นศูนย์กลาง PCB และเศรษฐกิจดิจิทัล ไม่ใช่แค่ ASUS เท่านั้น ตอนนี้บริษัทกว่า หกสิบ จากจีนและไต้หวันเช่น เตอร์จิง ยูนิไมครอน วี จี ที ทยอยเข้ามาตั้งโรงงานผลิต PCB ในไทย และเป็นชิ้นส่วนสำคัญของอุปกรณ์ เอ ไอ และเซิร์ฟเวอร์ทั่วโลก Financial Times รายงานว่าตลาด PCB ของไทยจะโตจาก สามจุดห้า พันล้านดอลลาร์ในปี สองพันยี่สิบสี่ ไปสู่ ห้าจุดหก พันล้านดอลลาร์ในปี สองพันสามสิบ โตแบบก้าวกระโดด ไทยกำลังดึงดูดการลงทุนจาก supply chain ที่กระจายตัวออกจากจีน ได้งาน ได้เทคโนโลยี ได้อิทธิพลทางเศรษฐกิจใหม่ แต่ในอีกมุมก็ต้องรับมือความท้าทาย เช่น แรงงานทักษะสูงมีมากพอหรือเปล่า เมื่อ ASUS ย้ายฐานผลิตมาไทย และ PCB กำลังบูมในไทย ทั้งหมดสะท้อนว่าประเทศไทยกำลังกลายเป็น Digital Economy Hub ของเอเชีย